รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับนำหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชนนุ่งโจงแต่งไทยตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในโครงการถนนสายบุญนำสู่การสร้างสุขจังหวัดลพบุรี ที่ลานวัฒนธรรมหน้าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีถนนพระปิยะตำบลป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีได้จัดกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในโครงการถนนสายบุญนำสู่การสร้างสุขจังหวัดลพบุรีประจำปีงบประมาณ 2566 ด้วยการนุ่งโจงแต่งไทยทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อสร้างอัตลักษณ์ของคนลพบุรีในการนุ่งโจงแต่งไทยร่วมทำบุญโดยมีพระครูวรธรรมมานุกิจเจ้าคณะตำบลป่าตาลเจ้าอาวาสวัดเมืองใหม่นำพระสงฆ์จำนวน 9 รูปจากวัดเมืองใหม่ออกรับบิณฑบาต โดยมีนางเพชรรัตน์เลิศรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนายอำเภอเมืองลพบุรีวัฒนธรรมจังหวัดโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดประชาสัมพันธ์จังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมกิจกรรม ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้แสดงออกถึงความเอื้ออาทรแบ่งปันร่วมกันสืบทอดพระพุทธศาสนาเพื่อรักษาประเพณีอันดีงามของไทย ซึ่งการตักบาตรในครั้งนี้พระภิกษุสงฆ์จะได้นำข้าวสารอาหารแห้งบางส่วนไปช่วยเหลือแก่ผู้ยากไร้ในชุมชน โดยนางกฤษณาสิทธิราชวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีได้จัดกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งโครงการถนนสายบุญนำสู่การสร้างสุขจังหวัดลพบุรีประจำปี 2566 ขึ้น โดยจะให้มีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 9 รูปในทุกวันอังคารสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนณ ลานวัฒนธรรมหน้าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีพร้อมทั้งร่วมกันรณรงค์นุ่งโจงแต่งไทยให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละพื้นที่